สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้ามาจ้าวันนี้พี่โยก็ เป็นวันเสาร์นะจ๊ะตื่นแต่เช้า เตรียมตัว ไปตัดอ้อยเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะช่วงนี้เทศกาลหนาตัดอ้อยนะจ๊ะ ก็เลยจะไปตัดอ้อยกับน้องแนนอีก <laughs> มาลุ้นมาดูกันว่าวันนี้พี่โยจะได้จักมัดจักนั้นนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเส้นทางดูอะไรที่ว่าจะไปตัดอ้อยนะจ๊ะว่าไปไกลไปไกลขนาดไหนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ตี 5กว่าๆแล้วจ้ะพี่โยตื่นมาก็ อาบน้ำเตรียมตัวเตรียมอะไรรอเขาแล้วจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะจ๊ะนี่เมลี่ก็นั่นเดี๋ยวพาไปดูเมลี่ทำกับข้าวอะไรไปวัดเนาะ
เมลี่จ้า
โอ้เนอะ น้องนิ้งก็เตรียมตัวไปทำงานแต่เช้าเลยจ้ะนี่เข้ากะเช้าแล้วจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ต่างคนก็ต่างแยกย้ายหน้าที่กันไปทำคนละอย่างเท่านั้นเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็น กระท่อมตาเด็กสมบูรณ์ในบ้านพี่โยด้วยจ้ะนี่ แถวบ้านใครเป็นแบบบ้านพี่โยเด้อไหมน้อนี่มีถุงก็เก็บเน็บหลังคาไว้เต็มเลยจ้ะนี่
เอาไว้ใช้งานจ้ะเวลาใส่ไอ
ไปขาย ก็ไปขาย ภาษามา
ถุงหน่อย
เมลี่ทำอะไรไปวัดเนาะวันนี้วันพระเมลี่ก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนะจ๊ะ
วันนี้พัดบวบจ้า <laughs> พัดบวบจ้าก็เห็นไหมดอกจ้ะนะ
ผัดบวบดาแล้วก็เตรียมต้มผักดานะจ๊ะ
นี่จ้ะ
วันนี้เมลี่ก็จะไปวัดนะจ๊ะน้องก็จะไปทำงานโรงงานพี่โยก็จะไปตัดอ้อยนี่แหละจ้ะ ตอนเช้ามาก็ต่างคนต่างไปต่างแยกย้ายตอนเย็นน่ะจ๊ะถึงจะมาเจอหน้าทำนู่นทำนี่กินกันนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยก็จะนั่งรอรถ ก่อนนะจ๊ะนี่ยังมืดๆอยู่จ้ะนี่ข้างหลังก็ยังมืดอยู่เลยนี่ เราก็เตรียมตัวรอเพราะว่าถ้าไปแต่เช้าก็จะได้ ตัดไวตัดหลายนะจ๊ะไม่ร้อนด้า ก็เลยเตรียมตัวไว้รอเดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูเส้นทางที่จะพาไปได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะค่อยไปดูตอน ที่พี่โยขึ้นรถขึ้น เรือไปตัดอ้อยนะจ๊ะไปจ้า
ไงเดี๋ยวมา
มาจ้ะนี่รถก็มารับพี่โยเลยนะจ๊ะไปพี่โยก็เตรียมตัวไปเลยจ้ะไป ทีมงานก็เตรียมขึ้นรถ อ้าว น้องแก้มไปไหนคะนะ โอ้จะไปตัดอ้อยให้น้องแก้มไปนั่งนาด้วยจ้ะ วันนี้อากาศเชิงหนาว ไปนี่ก็เป็นทีมงานเดี๋ยวพี่โยจะพา ชมบรรยากาศทางไป ตัดอ้อยด้วยจ้ะว่าไกลขนาดไหนนะจ๊ะ นี่เตรียมของเตรียมอะไรกันก่อนจ้ะ จ้า ไปเตรียมขึ้นรถกันนะจ้าไปจ้ะ
จะใส่จะอะไรด้วยนี่
ไปจ้ะ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วจ้ะโอ้ เพื่อนบ้านนี่ไม่ยอมหยุดเลยนะจ๊ะนี่ เราก็ต้องไปหาซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำอะไรก่อนนะจ๊ะนี่เอาไว้ไปในไร่ในสวน เพราะว่า เขาไปส่งแล้วก็ ไม่ได้อยู่ด้วยนะจ๊ะคนเจ้าของงาน บรรยากาศยามเช้าแต่ว่านี่มารับสายด้วยจ้ะนี่กินจะ7 โมงเลยจ้ะ
นี้ไปขยับ
ไปจ้านี่ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วทีมงานตัดอ้อยนะจ๊ะ มาดูกันว่าระยะทางจะไกลขนาดไหนก็มาลุ้นกันด้วยจ้ะ โอ้ยหนาว อากาศเย็นดา โอ้ย หนาว อากาศอย่างเย็นเลยจ้ะ มาวันนี้ งานสายมา7 โมงจากบ้าน เดี๋ยวจอดรถ ซื้อ น้ำซื้อเครื่องดื่มไปกันนะจ๊ะนี่ อันนี้จอดร้านค้ากันตอนนี้ อะไรเพื่อนจะคิดอะไรนี่
จะขยับนะ
เออ <laughs> เออเพื่อนแข็งแรงเถอะ
ตอนนี้มีเปียแบบนั้นได้ ก็คือว่าสื่อหามก็ปวดเลย อ๋อขยับมือเนี่ย
กาแฟ
ได้เอากาแฟให้
จ้ะแต่เพิ่มลงเนาะ
เดี๋ยวซื้อเครื่องดื่มไปกันนะจ๊ะนี่
พี่แดง
แว่นตาก็ตั้งหลายอันน่ะ
จากทีมงานอยู่ทีมงานน้องแนนมาถึงป่าอ้อยกันเลยนะจ๊ะนี่ มีหลายป่าแต่ไม่รู้จะได้ตัดป่าไหนนะจ๊ะนี่ อันนี้พี่โยยังไม่เคยมาเลยจ้ะป่านี้แต่ว่าน้องแนนกับทีมงานอ่ะมาบ่อยเลยนะจ๊ะ ไหนล่ะต้นยูคาสูงๆอยู่ แต่นี่ก็ทางเข้าไร่เข้าสวนนะจ๊ะโอ้ต้นอ้อยยาวแท้สูงแท้ มีแต่ป่าอ้อยด้วยจ้ะ โยนั่งรถมาจน มึนหมดแล้วจ้ะ วันนี้มาเขตอำเภอจักราชนะจ๊ะนี่ จักราชหรือเฉลิมพระเกียรตินะนี่ อาทิตย์ที่แล้วไปเขตโชคชัยอาทิตย์นี้มาเขตนี่จักราชจ้ะ โอ้นี่จ้ะถึงแล้ว
จอดตรงนู้นเลย ว่า โอ้ยมันมีนั่นอะไร
เขาไปส่งเลยอันนี้รอยใครมาตัดไปแล้วนี่ อ๋อนี่รอยทีมงานน้องแนนมาตัดไป ก่อนแล้วนะจ๊ะ
ยับไปไม่ได้ เราคอยอยู่ตลอดเราคอยลงตลอด เรามาคุยไปจะเหมือนละอ่อย
ทำไมยังขี่ไปไม่หมดแบบนี้นะ
เนี่ยไปตัดทางในเลยเว้ยโอ้ย ของโรงร่ม
เดี๋ยวเหยียบโตนะ ไปถึงแล้วจ้ะนี่ วันนี้เป็นที่ทำงานของพี่โยด้วยจ้ะนี่ <laughs> ที่ทำงาน
สวัสดี FC ไม่ใช่ที่ลง
ทีมงานกำลังตักน้ำแข็งตักน้ำใส่กระติกหิ้วไปบนตัดอ้อยด้วยจ้ะนี่
ไข้เลือดออกก็ไม่ใช่
พวก ติ๊กน้ำแข็งอะไรก็จะว่างไว้นี่เลยจ้ะแล้วแต่เราจะมีกระติกส่วนตัวแล้วจ้ะนี่ ไว้หิ้วไปกินบนตัดอ้อยแล้วจ้ะ จะได้ไม่ต้องเดินมาเอาบ่อย เราจะได้ตัดต้นโน้นแล้วจ้ะ
โอ้
ต้นอ้อยสูงๆดีแล้วจ้ะ
งาม
นะจ๊ะ
FC กินข้าวด้วยจ้า
ทีมงานก็กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ด้วยจ้ะนี่ <laughs> โอ้น้องแก้มไม่สนใจใครเลยนั่นน่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้นี่มีแกงอะไรกินกันหนึ่งเนาะนี่
มีแกงละกอใส่กุ้งฝอย
โอ้มีแกงหลอกกอมี
ไม่มีเวลาไปหากุ้งเนาะ
<laughs> ต้มจืดผัดหน่อไม้
จับไทยเหลือมาขาย
จ้ะ ทีมงานก่อนจะ
เหลือมึงเหลือได้บอก
ใช้แรงใช้กำลังก็
หัวอีโซ่น่ะนางบันมันกี่กุนน่ะ
นี่จ้ะ เตรียมนั่นกันก่อนคนหนึ่งขยันหนึ่งกินข้าวมาแล้วหนึ่งจ้ะตัดก่อนเขาเลยหนู
กินเก่ง
โอ้กะว่าได้หลายเขาแหละวันนี้ <laughs> จ้ะ
กินเดี๋ยวไปตัวอะไรนั่งกินกับข้าว
นั่งกินข้าว กลางป่ากลางดงกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่
ออกมาตั้งหลายเด้อ
เดี๋ยวพี่โยก็จะเตรียมตัว
ใครกูกินดอกค่ะว่ากูกินไอ้นั่นมาแค่เช้าแล้วกูก็ไม่กิน
ทำงานนะครับเหมือนกันแล้วจ้ะนี่
กิน
ทีมงานก็เริ่มลงมือตัดกันเลยนะจ๊ะนี่ จ้ะเดี๋ยวพี่โยก็เดินไปจับนู่นแหละล่ะเลยเสาไฟไปนู่นเลย เริ่มจับนับแถวกันนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยดูว่าพี่โยจะได้แถวไหนด้วยจ๊ะ นะจ๊ะพี่โยก็จะได้เวลาตัดอ้อยแล้วจ้ะลงมือตัดอ้อยเลยด้วยจ้ะ เหมือนเดิมเลยจ้ะ <laughs> ที่การตัดอ้อยไม่มีอะไรมากนะจ๊ะแต่อันนี้พี่โยก็จับตามแถวนะจ๊ะนี่ โอ้ยเดี๋ยว สางใบก่อนอันดับแรก ไม้ใบนี่มันเหนียวเหนียวไม่ค่อยรุดเนาะนี่ เอา ใบอ่อยเชิงเหนียวเหนียวด้วยจ้ะ ใบอ้อยไม่ออกเลย สางไม่ออก ตัดเป็นร่องไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่ก็ 12 ลำเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ หนึ่งมัด ทำไมใบอ้อยเหนียวๆ เนาะ ไอ้ตัวนี้หน่อยฟันทิ้งไปเลยนะจ๊ะ นี่อากาศแดดออกเริ่มร้อนแล้วจ้ะ จากตอนเช้าหนาวๆ ตอนนั่งรถมาหนาวๆ จ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะตัดไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลงานตอนที่พี่โยตัดเสร็จว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหน เดี๋ยวพามาดูอีกทีนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้พี่โยจะตัดไปเรื่อยๆ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะมัดอ้อยกันนะจ๊ะ ตัดก็ได้หลายแล้วจ้ะ ก็เลยจะมัดก่อนจักนั่นนะจ๊ะนี่ ต้องเอายอดเป็นเชือกนะจ๊ะ ยอดไม่ค่อยงาม ต้องหายอดงามๆ จะได้ 12 ลำเหมือนเดิมนะจ๊ะ 4 6 8 10 โอ้ กองนี่ 12 พอดีเลยจ้ะ โยก้มไม่ไหวจ้ะ ก้มนานๆ ก็เมื่อย ก็เลยอาศัยนั่งเอา เอ้า โยต้องหายอดอ้อยไว้สำหรับมัดเรื่อยๆ นะจ๊ะ จ้ะ พี่โยจะตัดแล้วก็มัดไปเรื่อยๆ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ จนกว่าจะค่ำ แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีว่าพี่โยจะได้จักมัดจักกองนะจ๊ะวันนี้ จ้ะ วันนี้พี่โยก็ตัดเสร็จหมดวันแล้วนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ แต่ว่าก็มันจะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะ บ่าย 3 กว่าจะบ่าย 4 โมงเย็นแล้วจ้ะ โยก็เลยพา FC มานับดูนะจ๊ะว่าวันนี้พี่โยตัดได้ไปกี่กองนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ พี่โยได้กี่กองเด้อวันนี้ จ้ะ นี่ก็เป็นกองอ้อยที่พี่โยตัดวันนี้นะจ๊ะ นี่ก็หนึ่งกองนะจ๊ะ สองกอง สามกอง สี่ ห้า หก พี่โยก็ตัดได้หกกองนะจ๊ะวันนี้ หกกองก็ 60 มัด 60 มัดก็ตีเป็นเงินไป 300 บาทนะจ๊ะ วันนี้พี่โยก็ตัดอ้อยได้ 300 บาท นู้นน้องแนนจะกระได้จักมัดวันนี้ น้องแนนได้จักมัดวันนี้
กองที่ 11
ฮะ
กองที่ 11
กองที่ 11 ก็ 110 มัดนะจ๊ะนี่ 550 นะจ๊ะนี่
เดี๋ยวให้พอ 12
<laughs> จะให้พอ 12 ใช่ไหมจ๊ะ
เอาให้ได้ 600 กันจ้ะวันนี้
เดี๋ยวมาจะเอาให้ได้ 600 พี่โยเอาแค่ 300 ก็พอแล้วจ้ะนี่ แต่นี่ก็หมดแรงแล้วจ้ะ พี่โยก็ประมาณนี้เลยจ้ะ นั่งรอเขาอีกวันนี้ ได้แค่นี้เลยจ้ะนี่ จ้ะ ก็เป็นผลงานของพี่โยวันนี้นะจ๊ะ ของพี่โยได้หกกอง 60 มัด ของแนนก็จะเอาให้ได้ 12 กองนะจ๊ะ 120 มัดจะได้ 600 เนาะ วันนี้พี่โยได้แค่ 300 นี่แหละจ้ะ เป็นไงเหนื่อยไหมน้องแก้ม <laughs> มานั่งนอนเล่นเฉยๆนี่นั่น <laughs> โอ้โห แต่วันนี้แดดแรงมากเลยนะจ๊ะนี่ ดูข้างหลังพี่โยนี่คือไม่มีเมฆเลยนะจ๊ะ แดดร้อนมากเลย พี่โยก็สู้ทนจนแบบว่าถึงวินาทีสุดท้ายจะกลับบ้านนั่นแหละจ้ะ เอาล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้แล้วนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะ ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ